ชลบุรีนั้นเนี่ยรวมไทยสร้างชาติก่อนวันนี้ที่ทางด้านพลเอกประยุทธ์แล้วก็บรรดาแกนนำพรรครวมไทยสร้างชาตินั้นจะไปขึ้นเวทีปราเสียงปราศัยเนี่ยนะครับหาเสียงก่อนหน้านี้คุณสุชาติชมกลิ่นเองนั้นเนี่ยครับในฐานะที่เรียกว่าเป็นบ้านใหม่ของจังหวัดชลบุรีแล้วก็ดูแลสิบผู้สมัครของรวมไทยสร้างชาติในพื้นที่นี้
ค่ะ
เดินสายปราศัยแทบจะทุกวันนะตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา
ใช่ ก็เริ่มตั้งแต่ช่วง ยี่สิบเอ็ด เมษายนมาเลยนะคะ ที่คุณสุชาติเนี่ยไปที่ช่วยคุณแยมนะคะ หาเสียงค่ะ ขึ้นเวทีปราศัยกันที่ทำการพรรคของรวมไทยสร้างชาติจังหวัดชลบุรี ก็บอกว่าไปช่วยน้องของภรรยาใช่ไหมคะแล้วก็มีไปเดินเคาะตามบ้านด้วยนะคะเนี่ยไปขอคะแนนเสียงในพื้นที่เขตหนึ่ง
ครับ
จากนั้นในเขตสามค่ะ ก็ไปช่วยคุณสุรพงษ์นำชัยรุจิพงศ์หรือว่าสจตี เป็นผู้สมัครสสเขตสามชลบุรีนะคะ
ครับ
นี่คนก็มาต้อนรับกันเยอะมาก
นี่ให้ให้ดูบรรยากาศนะ
ค่ะ
ปล่อยทีมงานปล่อยคลิปปล่อยเสียงมานะคือชาวบ้านเนี่ยไปทุกเขตเนี่ยนะครับคือแน่นทุกเขตที่คุณสุชาติไปไปหาเสียงฮะ
นี่คือความสุข ความยิ่งใหญ่ การแสดงออกด้วยพลังแห่งจิตใจ ด้วยน้ำใจของชาวพานทอง ที่หลั่งไหล เราจะไปทุกที่ ไปทุกที่ที่มีประชาชน เพราะเราตั้งใจมาทำงานเพื่อประชาชน ไม่ใช่มาทำงานเพื่อครอบครัวใดครอบครัวหนึ่ง เราทำงานเพื่อพี่น้องด้วยจิตวิญญาณ ด้วยทีมทำงานที่มีคุณภาพ
นี่ฮะ นอกจากนั้นเนี่ยครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะครับทางด้านในส่วนของคุณสุชาติเองเนี่ยก็นำทีมเนี่ยเพื่อไปช่วยทางด้านเขตหกนะครับก็คือนายกเจตนะฮะในการที่จะหาเสียงเหมือนกันนั่นก็คือที่สวนสาธารณะเทศบาลนครแหลมฉบังนะครับที่อำเภอศรีราชา
ค่ะ
ดูสิฮะ
โอ้โห สุดลูกหูลูกตา
สุดลูกหูลูกตาทุกเวทีนะฮะที่คุณสุชาตินั้นเนี่ยไปขึ้นเวทีคือเวทีย่อยๆแต่ละเขตแต่ละเขตแต่ละเขตนั้นเนี่ยรวมไทยสร้างชาติยังไม่ได้ส่งเบอร์ใหญ่ไปเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
คือคุณสุชาติเดินเดี่ยวเลย
ใช่
เดินเดี่ยวเลยฮะ
เนี่ย
บรรยากาศเป็นแบบนี้นะฮะแต่ว่าแต่ละเวทีนั้นเนี่ยอย่างที่เขตหกเนี่ยคุณผู้ชมน่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งวันนั้นเนี่ยคุณสุชาติเนี่ยได้แนะนำตัวคุณมานิตพรหมการีกุลฮะ
ค่ะ
คนนี้เนี่ยเป็นประธานสภาองค์การลูกจ้างยานยนต์แห่งประเทศไทยมีบทบาทสำคัญอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมยานยนต์และก็คลุกคลีกับพี่น้องผู้ใช้แรงงานมากว่า สี่สิบ ปีเขาบอกว่า เป็นที่คุ้นเคยของสหภาพแรงงานในโรงงานอุตสาหกรรมยานยนต์เป็นอย่างดีคุณสุชาติเนี่ยก็บอกว่านี่แหละคนที่จะมาช่วยงานคุณสุชาติคนที่จะมาช่วยดูแลบรรดาพี่น้องผู้ที่ใช้แรงงาน
ค่ะ
นะครับ คือแนะนำให้รู้จักว่านี่ไง คุณสุชาติไม่ได้ทำงานคนเดียวนะ
มีทีม
มีทีมโดยเฉพาะในภาคแรงงานเนี่ยมากันหลายคนเลยทีเดียวเพื่อที่จะมาช่วยคุณสุชาติทำให้พี่น้องชาวแรงงานนั้นเนี่ยหนึ่งแหละจะได้รับค่าจ้างที่เหมาะสม
ค่ะ
สองเนี่ยได้รับสวัสดิการได้การดูแลที่เรียกว่า เป็นความเป็นอยู่ในชีวิตที่ที่ดีขึ้นอ่ะ
เพราะว่าผลงานของคุณสุชาติเนี่ยก็ดูแลเรื่องของแรงงานมาโดยตลอดอยู่แล้ว
ใช่ครับ
โดยเฉพาะเรื่องของตอนช่วงโควิดเนี่ยก็ทำให้ผ่านพ้นวิกฤตมาได้
ใช่ครับก็เรียกว่าคึกคักทีเดียวนะครับหลังจากนั้นครับช่วงปลายเดือนเมษายนคุณสุชาตินั้นเนี่ยก็ไปในส่วนของเขตสองบ้างฮะ
ใช่ค่ะ ไปที่ลานกว้างถนนบ้านสวนซอยเก้านะคะ ที่ตำบลบ้านสวน ไปขึ้นเวทีปราศรัยค่ะ ช่วยคุณคงพัฒน์ไขรัศมีหรือว่าสจเบิร์ตเป็นผู้สมัครสสเขตสองชลบุรีนะคะ
วันนี้ มาในนามของสมาชิกรวมไทยสร้างชาติ ไปอีกสจเอชูมือหน่อย ศรีราชา
ปี แล้วทำไมพวกผม ถึงต้องออกมาทำการเมืองภาคประชาชนแบบนี้ ผมถึงบอกนะครับว่าสุดท้ายมันอยู่ที่พี่น้องประชาชนพี่น้องประชาชนในที่นี้จะเป็นแนวร่วมของพวกผมไหมครับ ถ้าท่านอยากให้ชลบุรีเปลี่ยนแปลงเป็นการเมืองภาคประชาชนพวกท่านต้องบอกพี่น้องประชาชนทั้งจังหวัดชลบุรีว่าให้ช่วยทีมเฮง ถ้าอยากการเมืองแบบเดิมๆท่านก็เลือกแบบเดิมไปเลยพวกผมก็ยอมแพ้
นี่ฮะคือคุณสุชาติบอกว่า ถ้าอยากได้แบบเดิมก็เลือกพวกเดิมไป
ค่ะ
ถ้าอยากให้ชลบุรีเหมือนเดิม
เออ
ก็เลือกพวกเดิมไปแต่อยากให้ชลบุรีเปลี่ยนใหม่ นะครับเลือกทีมเฮง ล่างเวทีก็ตะโกนพี่เฮงสู้ๆพี่เฮงสู้ๆนะฮะ
ค่ะ
คือบรรยากาศเนี่ยทุกเวทีนะ แน่นจริงๆที่ชลบุรี
คึกคักมากๆค่ะ
คึกคักจริงๆเราเห็นเนี่ยแต่ละพรรคเนี่ยเวลาไปหาเสียงเนี่ยคือถ้าไม่ใช่เวทีใหญ่เนี่ยก็จะมีคนเนี่ยไม่เท่าไหร่
อา
แต่ผิดจากที่ชลบุรีคือทุกเขตที่ไปปราศรัยนั้นเนี่ย คนแน่นทุกเขตดูสิ
ใช่ เนี่ย
คืออยากเห็นบรรยากาศค่ำคืนนี้จริงๆเลยเวทีใหญ่ที่ศาลากลางจังหวัดนะ
เพราะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยผู้สื่อข่าวเราบอกว่ามีประชาชนไปรอพลเอกประยุทธ์ที่ศาลากลางแล้วนะคะ
ครับทีนี้มาดูครับ บรรดาคอการเมืองเนี่ยเขาวิเคราะห์เนี่ยนะครับว่าชลบุรีเนี่ยเขตที่น่าสนใจหลักๆอยู่เนี่ยก็มีหลายเขตเมื่อสักครู่เนี่ยผมพูดเขตหนึ่งไปแล้ว
ค่ะ
นะครับทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าในเขตสองเขตสามนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เป็นการสู้กันระหว่างทางด้านในส่วนของเพื่อไทยกับรวมไทยสร้างชาติก็ได้อาจจะมีม้ามืดนะ
อืม เพราะว่าก็มีทั้งคุณณพลบริบูรณ์ด้วยนะจากเสรีรวมไทย คุณณพลเนี่ยเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นอดีตนายกสมาคมนักข่าวชลบุรีนะคะสำหรับเขตสองก็บอกว่านี่ก็น่าจะเป็นม้ามืดได้เหมือนกัน แต่ทีนี้เนี่ยพอไปดูในรายละเอียดแล้วอะค่ะ ก็จะมีทั้งสองพี่น้องนะคะสจ ขออภัยค่ะสสจองชัยวงทรายทองหรือผู้กองเบิร์ตอดีตสสชลบุรีเขตสองก็ลงสู้สู้ศึกในนามของพลังประชารัฐแล้วก็ส่งน้องชายเพิ่มพงษ์วงทรายทองนะคะสู้ศึกในพื้นที่เขตสามชลบุรีด้วยก็คือเน้นการทำงานอย่างเดียวไม่สนใจเรื่องความขัดแย้งของทั้งสองบ้านเลยและที่สำคัญเนี่ยก็คือบอกว่าหวังว่าจะใช้กระแสกับกระสุนเพื่อเก้าอี้ของแต่ละบ้านด้วยนะคะ
ครับในขณะที่เขตสามนะฮะสำหรับในเขตสามนั้นเนี่ยก็คืออำเภอพานทองอำเภอเมืองชลบุรีนะครับแล้วก็อำเภอบ้านบึงเนี่ยนะครับรวมถึงในเขตนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีผู้สมัครเนี่ยถึงสิบสองคนนะสำหรับเขตสามครับสิบสองคนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะสิ่งที่น่าสนใจนั้นก็คือทางด้านในส่วนของ พรรคพลังประชารัฐก็คือคุณเพิ่มพงษ์วงสายทองนี่แหละนะเขตสองเขตสามเนี่ยวงสายทองเนี่ยส่งมาทั้งคู่เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะ ส่งมาทั้งคู่เลย นี่ฮะ
แต่เขตสองก็เดือดตรงที่ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยส่งคุณฉัตรชัยอั้งลิ้ม
ครับ
เพราะว่าเป็น นายกเอกเนี่ยเป็นอดีตนายกเทศมนตรีเมืองบ้านสวนไงคะก็ถือว่าสู้กันเดือดเหมือนกันทั้งสองและสามเลย
ครับ ในขณะที่เขตหกอีกเขตหนึ่งนะครับที่เขาบอกว่าเขตนี้เนี่ยเป็นการปะทะกันเนี่ยระหว่างทางด้านคุณกุสุมนซึ่งเป็นภรรยาของคุณสนธยากับนายกเจตอดีตเด็กกำนันเปาะซึ่งย้ายค่ายไปซบทางด้านเสี่ยเฮงเนี่ยนะครับ นายกเจตนั้นเนี่ยชอบสไตล์ของเสี่ยเฮงนะครับมากกว่าฝั่งของคุณสนธยานะฮะฝ่ายบ้านใหญ่เนี่ยไม่หลบนะส่งสะใภ้ใหญ่คุณกุสุกุสุมนเนี่ยลงมาชนนะครับในสนามใหญ่บางพระ
ค่ะ เขตหกนะคะ
นะครับเขตหกนะทีนี้เชื่อว่าการเลือกตั้งสสเนี่ยในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้สนามเลือกตั้งชลบุรีนั้นถูกจับตามองเป็นพิเศษเขาบอกว่าผู้สมัครสสชลบุรีพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยอย่างน้อย เจ็ดถึงแปด คนล้วนแต่เคยอยู่ในสังกัดบ้านใหญ่กำนันเปาะมาก่อน
อืม
อย่างเช่นนายกเจตสมเจตเกตวัฒถานายกเทศมนตรีตำบลบางพระอำเภอศรีราชาเนี่ยก็เป็นมาตั้งหลายสมัยแล้ว สำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยบ้านใหญ่ชลบุรีมีเสื้อพรรคเพื่อไทยก็ส่งคุณเบียร์กุสุมนคุณปลื้มอดีตสสชลบุรีและเป็นอดีตรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมลงสมัครสสเขตหกแข่งกับนายกเจตหรือว่าสมเจตเกตวัฒฐานี่แหละ
ค่ะ
จากพรรครวมไทยสร้างชาติเขาบอกว่าคราวนี้สิ่งที่น่าสนใจนั้นเนี่ยก็คือว่า ตัวเต็งเนี่ยมีสี่คนก็คือกุสุมนคุณปลื้มจากพรรคเพื่อไทยสมเจตเกตวัฒถาพรรครวมไทยสร้างชาติขวัญเลิศพานิชมาศอดีตสสชลบุรีพรรคภูมิใจไทยและทางด้านกฤษชีวธรรมานนท์จากพรรคก้าวไกล
สี่คนนี้เลย
สี่คนเขตหกนะ
ค่ะ
สี่คนฮะสู้กันคือเรียกว่าสู้กันหนักทีเดียวเขาบอกว่าสมัยที่แล้วเนี่ยอำเภอศรีราชาเนี่ยจัดอยู่ในเขตห้าขวัญเลิศพานิชมาศพรรคอนาคตใหม่พลิกเอาชนะพันศักดิ์เกตวัฒถาไป นะครับซึ่งตอนนั้นก็ลงในนามพรรคพลังประชารัฐก็เป็นสายบ้านใหญ่คุณปลื้มหลังจากที่ยุบพรรคอนาคตใหม่ขวัญเลิศเนี่ยก็ย้ายไปอยู่กับภูมิใจไทยคราวนี้ก็ลงในนามของภูมิใจไทยนะครับนายกเจตหรือว่าสมเจตเกตวัฒฐานั้นเนี่ยครับเป็นนักธุรกิจรับเหมาก่อสร้างแล้วก็เป็นนักการเมืองท้องถิ่นที่สนิทชิดเชื้อกับกำนันเปาะแต่ว่าคราวนี้เลือกมาอยู่กับคุณสุชาติชมกลิ่น
ค่ะ
นะครับตระกูลเกตวัฒถาได้ชื่อว่าเป็นบ้านใหญ่บางพระครับมีพันศักดิ์เกตวัฒถาเคยเป็นสสชลบุรีสังกัดพรรคพลังชน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับตอนนั้นเนี่ยแล้วก็เคยเป็นเลขาธิการพรรคพลังชนด้วย นอกจากนี้เนี่ยเครือญาติของพันศักดิ์เนี่ยยังเป็นผู้นำท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นสมเจตเกตวัฒถานายกเทศมนตรีบางพระสมศักดิ์เกตวัฒถานายกอบตบางพระเอกรัตน์เกตวัฒถาเป็นกำนันตำบลบางพระคือเอาง่ายๆเนี่ยในบางพระเนี่ยตระกูลนี้กินหมด
เกตวัฒถา
เกตวัฒถาตั้งแต่กำนันนายกอบต
ค่ะ อืม
นะฮะ นายกเทศมนตรีเกตวัฒถากินเกลี้ยงครับ
ค่ะ
เดิมทีเนี่ยมีข่าวบอกว่าบ้านใหญ่คุณปลื้มเนี่ยจะส่งคุณพัฒคุณพันศักดิ์เกตวัฒถาลงสนามอำเภอศรีราชานี่แหละ หลังจากที่บอกว่านายกเจตเนี่ยตัดสินใจไปอยู่กับทางด้านในส่วนของเสี่ยเฮง คุณสุนคนสนธิยาจึงตัดสินใจส่งภรรยาก็คือคุณกุสุมนเนี่ยมาลงแทนคุณพันศักดิ์ก็ต้องลุ้นกันว่าตระกูลเกตวัฒถาบ้านใหญ่บางพระเนี่ยจะเทใจเนี่ยนะช่วยทางด้าน นายกเจตแบบยกตระกูลหรือไม่นะครับหรือว่าว่ายังจะช่วยบ้านใหญ่คุณปลื้ม
ค่ะ
นะฮะไม่รู้อะแต่ถ้าเป็นผมนะ
อ่า
เลือดย่อมข้นกว่าน้ำ
ต้องไปตามกันอยู่แล้ว
เลือดย่อมข้นกว่าน้ำ ก็รอดูแล้วกันว่าเป็นยังไงในขณะที่ทางด้านคุณกุสุมนคุณปลื้มเนี่ยเป็นคนบอกกับสามีเองว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยจะลุยสนามสสเขตเอง ทางด้านคุณสนธยาก็ขยับไปลงบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยแล้วก็ดันภรรยาลงมาเขตนี้
ค่ะ
นะครับ
เพราะว่าตอนปี ห้าสี่ เนี่ยคุณสนธยาก็เว้นวรรคทางการเมืองไปนะคะ พอบ้านใหญ่ชลบุรี ตัดสินใจตั้งพรรคพลังชนก็เลยส่งคุณเบียร์กุสุมนนะคะ เป็นแม่ทัพหญิงนำทีมลงสนามค่ะ ปีนั้นเนี่ยมีนักการเมืองหนุ่มที่ชื่อว่าสุชาติชมกลิ่นก็คือคุณสุชาติเนี่ยแหละค่ะ ลงสสเขตหนึ่งด้วย แล้วปีนั้นคุณกุสุมนก็ลงสมัครสสในเขตของอำเภอบางละมุง ซึ่งก็เป็นที่มั่นการเมืองของตระกูลคุณปลื้มมาตั้งแต่สมัยนิคมแสนเจริญ อดีตสสชลบุรีน้องชายภรรยากำนันเปาะนะคะ
ครับ
ยุคที่การเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเรียงเบอร์พื้นที่ฐานเสียงของกำนันเปาะเนี่ยจะอยู่ในเขตอำเภอบางละมุงศรีราชาเกาะสีชังสัตหีบ ซึ่งก็จะมีนิคมแสนเจริญ คุณจรูญงามพิเชษเป็นสสชลบุรีในสังกัดบ้านใหญ่คุณปลื้มค่ะ
ครับ